強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。泥だらけの走馬灯にこわばる心震える手は掴みたいものがある。それ
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV นะครับรายการที่ใช้คำว่านะครับเปลืองที่สุดในโลก ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวดาบคาตานะของกิยูในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับดาบเล่มนี้ปกติทางร้านเขาทำปอกดาบมาเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยปอกดาบของกิยูอ่ะเขาเป็นสีดำเว้ยผมก็เลยต้องสั่งให้ทางร้านเนี่ยเขาพ่นสีใหม่เป็นสีดำแบบนี้นะครับก็ต้องจ่ายค่าทำสีใหม่เขานะครับ350 บาทนะถ้าที่จำไม่ผิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ดาบของกิยูเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะมีกันกระแทก หัวท้ายนะครับมันจะเป็นกันกระแทกทองเหลืองนะซึ่งเขาไม่ได้ทำมาให้ด้วยเนาะถ้าจะสั่งให้เขาติดเพิ่มก็ได้นะครับแต่ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มไงซึ่งผมลองถามราคามาแล้วราคาหัวท้ายมันอยู่ที่900 บาทนะครับซึ่งพี่ทางเพจซามูไรไทยแลนด์เขาแนะนำให้ผมทาสีเว้ยแต่ว่ามันก็ต้องส่งดาบกลับไปหาเขาด้วยแหละก็ขี้เกียจก็เลยยังไม่ได้ทำเนาะซึ่งราคาดาบตัวเนี้ยมันก็ราคา 1,450 ถ้าแต่งเพิ่ม900 บาทผมดูว่ามันจะเวอร์วังอลังการเกินไป นะราคาดาบ 1,450 แต่ต้องแต่งเพิ่ม900 บาท มันจะเยอะไปก็เลยไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูใบดาบกัน ใบดาบนะครับเป็นเหล็ก 1060 เคลือบดำทั้งสแตนไม่มีฮาร์มอนเปิดคม 100% ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ แล้วก็มีนี่แกะเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับหากใครรู้ภาษาญี่ปุ่นไอ้ตรงเนี้ยก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมจะได้ไปอ่าน โอเคก็สำหรับการรีวิวดาบก็จบกันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงประวัติความเป็นมาของกิยูบ้างดีกว่านะครับ กิยูมีชื่อเต็มๆชื่อว่าโทมิโอกะกิยูกิยูนะครับเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะถ้าหากขาดเขาคนนี้ไปทันจิโร่และเนซึโกะก็ไม่สามารถดำเนินเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ต่อไปได้ในสมัยเด็กของกิยูนะครับเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแบบคนปกติทั่วไปกิยูเขาก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อว่าโทมิโอกะทัตสึมาโกะกิยูและครอบครัวของเขาก็ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งหมู่บ้านนี้เขาก็ไม่ได้บอกชื่อไว้นะครับก็เลยไม่สามารถพูดได้ มีอยู่มาวันหนึ่งนะครับได้มีอสูรตัวหนึ่งเข้าไปโจมตีครอบครัวของเขาซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยก็ไม่มีใครรอดชีวิตเลยในตอนนั้นนะครับพี่สาวของกิยูเนี่ยก็ได้สละชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อถ่วงเวลาให้กับกิยูเพื่อหนีไปนะครับหลังจากนั้นกิยูก็วิ่งเข้าไปหาคนในหมู่บ้านและก็เล่าให้กับคนในหมู่บ้านฟังว่าได้มีอสูรเนี่ยเข้าไปโจมตีครอบครัวของเขาแต่ชาวบ้านนะครับก็ไม่มีใครเลยที่จะเชื่อในคำพูดของกิยูแล้วก็ตีความว่ากิยูเนี่ยเป็นเด็กเพ้อเจ้อประสาทแดกอะไรทำนองนั้นไปนะครับชาวบ้านก็เลยจะจับตัวของกิยูนะครับหวังที่จะพาไปหาหมอเพื่อรักษาหรือบำบัดตัวของเขากิยูจึงพยายามที่จะหลบหนีและก็สามารถหนีออกมาได้เขาจึงวิ่งขึ้นไปบนภูเขาระหว่างทางที่วิ่งขึ้นไปบนภูเขานะครับเขาก็ได้เจอเข้ากับอสูรตัวหนึ่งอสูรตัวนั้นมันก็เลยเข้ามาโจมตีตัวของกิยู ทันใดนั้นเองนะครับก็มีคมดาบคมดาบหนึ่งได้ฟันเข้าไปที่คอของอสูรจนสลายไปนะครับคมดาบนั้นก็เป็นของคุณอุโดโครากินั่นเองคุณอุโดโครากินะครับได้เข้ามาช่วยเหลือตัวของกิยูเอาไว้กิยูจึงเล่าความเป็นมาก่อนที่จะขึ้นมาบนภูเขาและได้เจอกับอสูรให้ฟังหลังจากที่คุณอุโดโครากิได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะครับเขาก็เข้าใจสถานการณ์ของกิยูจึงได้พากิยูเนี่ยกลับไปยังบ้านของตนและได้รับเลี้ยงเขาไว้โดยที่บ้านของคุณอุโดโครากิเขานะครับก็เป็นสำนักฝึกดาบปานวารีคุณอุโดโครากินะครับเขาก็เป็นหนึ่งในอดีตเสาหลักที่วางมือลงไปก็ถือได้ว่าเขาเนี่ยก็เป็นอดีตเสาหลักที่มีความเก่งอยู่พอตัวเลยนะครับเพราะว่าเสาหลักที่มีอายุอยู่ได้ยันจนแก่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องและคนที่อยู่ได้ยันจนแก่เนี่ยผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าเขาคนนี้แม่งโคตรเก่งเลยเก่งแน่นอนในสำนักดาบของคุณอุโดโครากิก็ยังมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับของกิยูอยู่ด้วยนั่นก็คือซาบิโตะนะครับเขาก็ยังมีเด็กผู้หญิงที่สนิทอยู่ด้วย1คนนั่นก็คือมากุโมะจะเรียกได้ว่าเป็นน้องสาวของซาบิโตะก็ได้แต่ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเด็กกำพร้าทั้งคู่คุณอุโดโครากิจึงรับทั้งสองคนนี้มาเลี้ยงดูอุปถัมภ์เอาไว้และได้ฝึกวิชาดาบให้ทั้ง3คนนี้นะครับเขาก็ได้ฝึกวิชาดาบที่คุณอุโดโครากิได้สั่งสอนไว้จนถึงขั้นสูงสุดแล้วอุโดโครากิจึงไม่มีอะไรจะสอนพวกเขาต่อแล้วหลังจากนั้นนะครับอุโดโครากิก็ได้พาพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยขึ้นไปยังบนภูเขาเพื่อได้รับบททดสอบสุดท้ายก่อนที่จะไปสอบคัดเลือกการเป็นนักล่าอสูร นั่นก็คือการผ่าหินที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองซึ่งการทดสอบนี้นะครับเป็นการทดสอบแบบเดียวกับทันจิโร่ที่เราได้เห็นในอนิเมะเลยนะครับโดยบททดสอบนี้พวกเขาทั้ง3ก็สามารถผ่านกันมาได้ในที่สุดหลังจากนั้นนะครับอุโดโครากิก็ได้มอบหน้ากากจิ้งจอกให้แก่ทั้ง3คนโดยที่หน้ากากพวกนั้นนะครับคุณอุโดโครากิเป็นคนแกะสลักขึ้นมาเองพวกเขาทั้ง3ก็ได้มุ่งตรงไปสอบการคัดเลือกการเป็นนักล่าอสูร โดยบททดสอบการเป็นนักล่าอสูรนะครับคือการเข้าไปอยู่ในป่าที่มีพวกอสูรที่นักล่าอสูรจับมาปล่อยทิ้งไว้ เขาทั้ง3ก็สามารถจัดการกับอสูรระดับกิกี้ได้ทั้งหมดจนมีอสูรอยู่ตนหนึ่งเข้ามาโจมตีตัวของกิยูนะครับจนได้รับบาดเจ็บซาบิโตะเห็นดังนั้นจึงเข้ามาช่วยตัวของกิยูแต่กิยูนะครับเขาก็ได้สลบไปเนื่องจากความเหนื่อยล้าและการบาดเจ็บที่ได้รับจากอสูรตนนั้นส่วนซาบิโตะและมากุโมะก็ได้เข้ามาสู้กับอสูรตนนั้นแทนโดยที่อสูรตนนี้นะครับเป็นอสูรตนเดียวกับที่ทันจิโร่ต่อสู้ด้วยในอนิเมะและก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ อสูรตนนี้นะครับก็เป็นอสูรที่คุณอุโดโคริกิได้จับมาปล่อยทิ้งไว้ในสถานที่สอบการคัดเลือกจึงมีความแค้นแก่คุณอุโดโคริกิเป็นอย่างมากซึ่งระยะเวลาที่เขาได้ถูกจับมาทิ้งไว้ที่สอบคัดเลือกเนี่ยมันนานถึง47ปีเลยเขาจึงจำลักษณะเด่นของอุโดโคริกิได้นั่นก็คือหน้ากากอสูรตนนี้เลยรู้ว่าคนที่ใส่หน้ากากเข้ามาเนี่ยคือลูกศิษย์ของอุโดโคริกิเขาเลยเพ่งเล็งและโจมตีใส่พวกที่มีหน้ากากสวมใส่อยู่ ตัวของซาบิโตะและมากุโมะก็ไม่สามารถต่อสู้กับอสูรตนนี้ได้และก็ถูกสังหารไปในที่สุดโดยที่เจ้าอสูรตนนี้นะครับสามารถสังหารลูกศิษย์ของคุณอุโดโคริกิไปได้ทั้งหมด13คนหลังจากตัวของกิยูตื่นขึ้นมาเขาก็ได้ตามหาตัวของซาบิโตะและมากุโมะหลังจากนั้นเขาก็ได้ทราบข่าวว่าเรื่องการสอบการเป็นนักล่าอสูรเนี่ยมันสอบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกิยูได้รู้ตัวอีกทีว่าเขาเนี่ยหลับไป1อาทิตย์เต็มๆหลังจากถูกอสูรโจมตีและสลบไปและยังทราบข่าวอีกว่าตัวของซาบิโตะและมากุโมะได้ถูกอสูรโจมตีจนตายไปแล้ว ทั้งหมดนี้นะครับมันเลยกลายเป็นปมฝังใจที่เขาได้ถูกคนสำคัญช่วยชีวิตไว้ถึง2ครั้งมันเลยทำให้เขาโทษตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมตัวของเขาถึงต้องให้คนอื่นมาช่วยด้วยทำไมเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้กิยูจึงสูญเสียรอยยิ้มบนใบหน้าไปจากที่เป็นเด็กขี้เล่นเด็กตลกขำๆกลายเป็นคนที่เงียบขรึมไม่คุยกับใครเลยและเขานะครับก็ได้ทำหน้าที่ของการเป็นนักล่าอสูรเพื่อทดแทนบุญคุณที่ตัวของซาบิโตะและมากุโมะได้มาช่วยชีวิตของเขาไว้ ซึ่งชุดที่กิยูใส่อยู่นะครับก็เป็นการนึกถึงผู้มีพระคุณของเขานั่นก็คือซาบิโตะและมากุโมะนั่นเอง เสื้อทางด้านขวานะครับที่เป็นสีแดงเนี่ยก็มาจากมากุโมะส่วนเสื้อทางด้านซ้ายที่เป็นลายสีเขียวตัดกับสีเหลืองก็เป็นของซาบิโตะนั่นเอง หลังจากนั้นตัวของกิยูเขาก็ได้ทำการต่อสู้กับอสูรเรื่อยมาจนเขาเนี่ยมีระดับความแข็งแกร่งถึงขั้นเข้าไปสู่ระดับเสาหลักได้คากายะคูบูบาชิกิก็เลยชักชวนให้เขาเนี่ยเข้ามาเป็นเสาหลักวารีนั่นเอง มีอยู่มาวันหนึ่งนะครับกิยูได้ภารกิจหนึ่งมาให้เขาเนี่ยไปสำรวจบนภูเขาลูกหนึ่งว่ามีอสูรอยู่จริงๆหรือเปล่ากิยูนะครับเขาก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆจนไปเจอกับเนซึโกะที่กำลังค่อมตัวของทันจิโร่เพื่อหวังจะกินกิยูนะครับก็เลยรีบวิ่งเข้าไปเพื่อหวังที่จะสังหารเนซึโกะในจังหวะนั้นเองทันจิโร่นะครับก็ได้จับตัวของเนซึโกะหลบคมดาบของกิยูไว้ได้ทัน กิยูเลยถามกับทันจิโร่ว่าจะช่วยเธอไว้ทำไมในที่เมื่อคู่กำลังจะถูกกินอยู่แล้วทันจิโร่ก็ได้เถียงกับกิยูว่าเนซึโกะจะไม่กินคนครับเธอจำผมได้ผมจะรักษาเธอเองผมจะหาคนที่ฆ่าครอบครัวของผมให้เจอเพราะงั้นขอร้องล่ะอย่าฆ่าเธอเลยแล้วก็ก้มหัวลงกับพื้นนะครับกิยูได้เห็นดังนั้นจึงพูดสวนกลับไปว่าอย่ามายอมให้คนอื่นตัดสินความเป็นความตายแบบนั้นสิเลิกก้มหัวยอมแพ้อย่างน่าสมเพชได้แล้วถ้าทำแบบนั้นได้ผลครอบครัวของนายก็คงไม่ถูกฆ่าคนอ่อนแอน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรทั้งนั้นทำได้แค่เพียงก้มหัวยอมให้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นทันจิโร่ได้ยินดังนั้นจึงจำเป็นต้องต่อสู้กับกิยูนะครับแต่กิยูก็ใช้เพียงแค่ด้ามดาบทุบไปที่หลังของทันจิโร่เขาก็สลบไปแล้วนะครับเนซึโกะเห็นทันจิโร่สลบลงไปก็เลยเข้าไปขวางตัวของกิยูเอาไว้กิยูเห็นดังนั้นนะครับเขาก็เลยรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจมีอะไรที่แตกต่างออกไปก็ได้กิยูก็เลยทำให้เนซึโกะสลบไปด้วยอีกคนแล้วก็ได้เอาไม้ไผ่นะครับมาใส่ปากของเธอแล้วก็เอาเชือกเนี่ยมัดไว้เพื่อไม่ให้เนซึโกะเนี่ยไปกัดหรือกินใครได้นะครับหลังจากที่ทันจิโร่ฟื้นกิยูก็ได้ให้ทั้งสองไปที่ภูเขาซากิริและตามหาชายแก่ที่ชื่อว่าอุโดโคโดกิก็คือคุณอุโดโคโดกินั่นเองนะครับและให้บอกกับเขาว่าโทมิโอกะกิยูส่งนายมานี่นะครับก็เป็นอดีตความเป็นมาของกิยูซึ่งผมเนี่ยก็มีความคิดว่าอดีตของกิยูเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับทางด้านของทันจิโร่อยู่หลายอย่างเลยแต่ก็มีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของนิสัยนะครับเพราะว่ากิยูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยคบหาสมาคมกับใครสักเท่าไหร่จนคนอื่นเนี่ยเกลียดเขาไปแล้วแต่ทางด้านของทันจิโร่นะครับก็เป็นคนที่แบบ friendly สุดๆมีแต่คนรักนะครับโคตรแตกต่างเลย <laughs> ทีนี้เรามาพูดถึงกระบวนท่าต่างๆของปราณวารีกันบ้างดีกว่านะครับปราณวารีมีทั้งหมด10กระบวนท่าโดยที่กิยูเนี่ยสามารถสร้างกระบวนท่าที่11ขึ้นมาได้โอ้แม่งโคตรเก่งเลยครับซึ่งการที่จะสร้างกระบวนท่าขึ้นมาเองได้เนี่ยคือคุณต้องมีความเก่งมากนะครับแล้วก็บวกกับพรสวรรค์ด้วยทีนี้เรามาเริ่มกระบวนท่าที่1กันเลยนะครับกระบวนท่าที่1ดาบผ่าวารีเป็นการฟันที่เน้นจุดจุดเดียวไปหาคู่ต่อสู้ กระบวนท่าที่2กังหันน้ำฟันเป็นวงกลมโดยม้วนตัวลงเพื่อให้แรงเพิ่มขึ้น กระบวนท่าที่3กระแสน้ำร่ายรำจะทำการหมุนตัวแล้วฟันศัตรูแบบของคลื่นกระบวนท่าที่4คลื่นน้ำเป็นการฟันที่รุนแรงสร้างความเสียหายหลายจุดให้แก่ศัตรู กระบวนท่าที่5หยาดฝนแห่งความเมตตาเป็นการโจมตีที่ไม่สร้างความเจ็บปวดให้แก่ศัตรูแต่จะทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนหยาดฝนที่อ่อนโยน กระบวนท่าที่ 6 กระแสน้ำวน เป็นท่าที่โจมตีในน้ำโดยเฉพาะจะทำให้เกิดเป็นน้ำวนทำให้ศัตรูถูกดูดเข้าไปอยู่ใจกลางและถูกฟันด้วยแรงเหวี่ยงของดาบ กระบวนท่าที่ 7 หยาดน้ำค้างสะท้อนผิวน้ำแบบโค้งเป็นการแทงไปด้านหน้าในแนวโค้งเป็นกระบวนท่าที่รวดเร็วที่สุดกระบวนท่าที่ 8 สายน้ำตกเป็นการฟันในแนวดิ่งเหมือนน้ำตก กระบวนท่าที่ 9 ละอองกระแสน้ำข้างเป็นท่าที่ใช้ประชิดตัวศัตรูเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ กระบวนท่าที่ 10 สายน้ำไร้จุดจบ เป็นท่าที่มีความแม่นยำมากที่สุด โดยทุกการโจมตีจะหมุนตัวเพื่อเพิ่มแรงฟันให้มากขึ้น กระบวนท่าสุดท้าย กระบวนท่าที่เป็นเฉพาะตัวของกิยู ผิวน้ำสงบนิ่ง เป็นการใช้ดาบในการปัดป้องทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว ก็คือการป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาโดนตัวนั่นเอง ท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่โหดเอาเรื่องเลย ถ้าหากใครได้ดูในอนิเมะก็จะรู้นะครับ ขนาดทันจิโร่เห็นท่านี้ครั้งแรกก็อึ้งไปเลย มันท่าอะไรกันวะเนี่ย กูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกระบวนท่าต่างๆของปานวาลี และอดีตความเป็นมาของกิยู ก็ถ้าใครอยากรู้ประวัติของเซนอิสึนะครับก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ยังมีเสาหลักไฟด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกัน ยังไม่หมดนะครับ ยังมีประวัติดาบแต่ละเล่มของโซโลด้วยนะครับ นี่ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า ดาบเสาหลักวายุ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強く。